เอออย่าไปใส่บาตรระวังหก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยลาวไรเดอร์นะครับวันนี้งานปิดทองฝังลูกนิมิต
ถือดีๆเออ ให้ลูกหลานได้ทำบุญ
วัดเมืองใหม่จังหวัดชลบุรีนะครับ
อย่างนี้ถูกต้อง แลกเงินตรงนั้น
งานยังเหลืออีกสองวันนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวงานวัดให้ดูนะครับว่าคนไหน
ไว้ทำบุญ เออ มีจุดแลกเงินเอาข้างในว่างไปทั้งแถวเลยโน้
จะมาปิดทองฝังลูกนิมิตนี้ก็เชิญได้นะครับผมงานเหลืออีกสองวันนะ
เข้าไปเลยยาวยาว ยาวยาวยาว เออ ครับโน่นแหละข้างในก็มีช่องว่างตาไวหน่อยนะ
นี่จุดกองอำนวยการครับผม บรรยากาศรอบๆแล้วฮะ บรรยากาศรอบๆ
ข้างใน ตาไวหน่อยครับเออนั่นแหละ วัดเข้าเลยวัดเข้าเลย เออตรงนี้พอตรงนี้ว่างเข้าตรงนี้
นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในกองอำนวยการนะครับผม
พอข้างในว่างเข้าตรงนู้นนะครับ เออแยกกันนิดเดียวเดี๋ยวก็เจอกันอีก เอ
นะครับ
อทำบุญร่วมชาติ
คนมากมายเลยฮะ
ตักบาตรร่วมขัน
ส่วนเขยลาวก็ปิดทองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ได้ปลูกต้นไม้ร่วมต้น ได้สร้างกุศลร่วมกันที่วัดเมืองใหม่วันนี้เป็นคืนที่ห้า
วันนี้ก็เลยจะมารีวิวบรรยากาศ ปิดทองครับจะมีการสแกนนิ้วแล้วก็
ของงาน ในกำหนดเจ็ดวันเจ็ดคืน
คิว
นะครับนะเข้าสู่
คิวโค้ดนะครับแป๊บนึงนะแอลกอฮอล์ข้างนึง
เป็นคืนที่ห้าแล้วพี่น้องทั้งหลาย นะมากันด้วยความตั้งใจ นะมีเจตนาที่จะมาทำบุญ นะครับ
เข้าทำบุญได้นะครับ
เพราะเรานั้นเป็นชาวพุทธ
คนหนาแน่นมากเลย
นะ ชาวพุทธนั้นต้องทำบุญสร้างกุศล
งานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนึ่งเป็นร้อยปีนะกว่าจะได้ปิดวัดนี้
บุญนั้น ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วพอ
จนกว่าโบสถ์จะพังนะ
เหมือนเราเติมน้ำในถังไว้เต็ม
ตอนนี้อาจจะใช้เสียง ได้ไม่มากครับเสียงดังมาก
ตั้งไว้นานๆน้ำก็เหี่ยวก็แห้งได้
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะ
บุญนั้นก็เช่นเดียวกัน
เข้าไปในโบสถ์
พี่น้องเราต้องเติมไว้
ผีไม่บังตาท่านก็รู้ว่าหวาย
เพื่อบุญต้องทานไว้ เราก็
เชิญได้นะครับผม
เป็นหวายใส่ลูกนิมิตมันกันพูดผีปีศาจได้กันโรคโควิดได้เนาะนี่
เพิ่มบุญขึ้นมาเติมบุญเติมเรื่อยนะ เรามาเพิ่มบุญไว้ นะ
ครับ
แหละเป็นเรื่องจริงท่านก็เคยได้ยินว่าเราผีเข้าคน
อ่าไว้ในกำลังเรา
มีหลวง
เนี่ยนะเขาใช้หวาย
ใส่น้ำ
มีหลวงพ่อทันใจด้วยนะ
มาไล่ผีตีวิ่งว่ายตายไปเออหนีไปเลยแต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปตีเรา
เติม ไว้ ไว้นี้แต่ไม่ได้เติม
บารม
ล็อกไว้
ี
ครับตอนนี้ใกล้จะหมดนะฮะวัตถุมงคลต่างๆของวัดเมืองใหม่
พ่อทันใจนะครับ
เพราะใน
ที่มา
ให้เลย
ให้ท่านเสริมบารมีเป็นสิริมงคลเชิญครับ
เนาะนั่นแหละเออนั่นแหละบูชาเอาไปฝากลูกเอาไปฝากหลานนะให้ลูกหลาน
เครื่องนี้มันหมด ไฟแล้ว ใช้งาน
ทรงสวยมากเลยครับผม
นั้นได้ชื่นใจนะลูกหลาน
ดูใกล้ๆครับ
อันนี้คืองานปิดทองฝังลูกนิมิตในประเทศไทยนะฮะพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ
สามวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวไปหาหมอหรือไปรอยามา มาบูชาหวายนี่เอาไว้นะต่อไปแล้วสบายใจแล้วนะเอาช่วงนี้มอบหน้าที่กับท่านอาจารย์ก้องภพอีกครั้งอาจารย์น้องอาจารย์น้องครับ
ชมกันได้นะ นี่ครับ เป็นประเพณีของชาวพุทธนะฮะ
เออเลยครับเนาะครับ อาจารย์ครับเครื่องนี้ได้ฟังจากอาจารย์สุธีนคีรีนี่
เดี๋ยว
นักประชาสัมพันธ์ ที่มีคุณธรรมศีลธรรม
นะครับ
เอาแวะเข้ามาครับช่วงนี้แวะเข้ามาเลย
พาดูบริเวณงานไปรอบๆครับผม
อ่าแวะเข้ามาจ้า
อาจจะ พูดไม่ค่อยได้ยินนะฮะเพราะว่าเสียงมันดังมาก
ยังเหลือไม่กี่เส้นแล้วครับเหลือไม่กี่เส้
มีพระป่าลอยฟ้าด้วยนะครับ
มารับไปนะ ตะกรุดดีตะกรุดดังดังที่อาจารย์บอก
นะฮะเป็นโบสถ์สวยมากครับสีขาวบริสุทธิ์
อ่ะ เชิญครับเชิญจ้า อ่ะอาจารย์ให้เส้นนะ นี่ผมมาได้แล้วผมพอแล้ว พอผมได้มาแล้ว อ่า
อ่านี่นะครับ
นี่ เอออาเชิญจ้าเอาถ่ายภาพอีกแล้วช่างภาพผม ออกรายการอีกแล้วอาเชิญนะจ๊ะยังไม่ดึกจนเกินไปครับยังไม่ดึกจนเกินไป
บรรยากาศดีมากครับมีเจิมอักขระ
ครับจุดจนบุญครับถ้าคุณจะอยู่มาติดตามมา
จากหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ
มารับของดีจากอาจารย์
เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
อาจารย์ก่อน อ่ามารับ
นี่ฮะเจิมอักขระนะ
นะไปติดโทรก่อน
ทำมาค้าขายร่ำรวยเมตตามหานิยมนะครับผม
ผู้ชายหนึ่งร้อยบาท ผู้ชายอีกหนึ่งร้อยบาทอ่ะลูกศิษย์ร่วมใจสร้างกุศลไปบุญกันครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญซื้อที่ดินวัดทำบุญกระเบื้อง
ของดีดังที่อาจารย์บอกนั่นแหละครับ
แล้วก็ทำบุญใบเสมานะครับ
นะได้พูดผีปีศาจ
ช่วงนี้โควิดวัดนี้ได้เลื่อน
ลูกเล็ก
การปิดทองฝังลูกนิมิตมาประมาณน่าจะสองปีเต็มอะครับ นี่ปิดปีนี้ที่ที่ขออนุญาตสาธารณสุขเอาไว้
เอามาจ้ามาจ้าเนาะ เออเขียนชื่อเขียนนามสกุล
จากปกติเก้าวันเป็นเหลือเจ็ดวันครับผม
นะ หนึ่งร้อยบาทก็หนึ่งร้อยไร่สิบบาทก็สิบไร่ยี่สิบบาทก็ยี่สิบไร่
งานหมดวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเขยลาวก็จะพาเข้าไปในบริเวณโบสถ์นะด้านในนะ
นะครับ
เอาใส่ตู้ลงไปคนละยี่สิบยี่สิบเนาะเอา
ครับไป ปิดลวดสีมานะฮะ
มาแล้วยี่สิบบาท
นี่ครับผมลูกนิมิตลูกที่หนึ่งนะ
พ่อหลานคนดียี่สิบบาทเอาหลานสาวคนสวยอีกยี่สิบบาทนะครับ
อ่าเพื่อนๆอาจยังอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะ
นี่แหละแรก
พาดูรอบๆบริเวณโบสถ์นะครับ
ครับ เอามีอีกไหม
เดี๋ยวใช้ภาพซูมนิดนึง
ซื้อโลงให้ผู้ที่ยากไร้
นะครับให้ดูเป็นบริเวณกว้างนะครับ
ซื้อโลงซื้อโลงให้ผู้ที่ยากไร้
นี่นะ
เป็นเจ้าภาพซื้อโลง
พี่น้องไทยลาวที่ อยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับนะมาปิดทองได้นะครับงานหมดวันที่ห้าวันสุดท้ายเป็นวันตัดหวายนะครับ
ที่ได้แล้ว
อันนี้ดูโบสถ์นะลาย
ที่
หายากครับเป็นลาย
ก็เดี๋ยวสร้างโบสถ์กับหลวงพ่อ
ที่ว่าวัดที่จะทำแบบนี้หายากมากๆเลยนะที่ผมไป
ครับพี่น้อง
งานวัดมาต่างๆนี่
มา
ลายกระหนก
จะพาเรียกกัน
พนม ใช่หรือเปล่านอนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะพาเดินรอบๆเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไป ชมในโบสถ์นะครับ
โมทนาสาธุนะครับ
อาจจะเวียนหัวนิดหน่อย
ที่น่าจะยอมมาที่มาหน่อย
<laughs> มือใหม่นะ
ละหน่อย ไม่ขาดสาย
อันนี้เคยลาพามาดูว่าท่านไหนจะมาทำบุญ ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
จากเลยนะครับ
อันนี้ลูกที่แปดนะฮะลูกที่เก้าน่าจะอยู่ในโบสถ์ นี่นะ วัดจะมีอยู่แค่ ครั้งเดียว
โมทนาสาธุพี่น้องจ๋า
อันนี้ด้านหลังพระพระประธานนะครับผมพาเข้าด้านหลังเพื่อจะได้ดู
โมทนาสาธุเลยเจ้าค่ะ
น่าจะเป็น น่าจะเป็นประตูไม้สักแน่ๆเลยฮะผมก็มองดู
เหลือเวลาได้นานแล้วนะแม่เนาะ อย่าได้ลังเลกันนะครับ
วัฒนธรรมไทยลาวก็เหมือนเหมือนกันครับผม
เดี๋ยวจะมาร้องเพลงขอเวลาสักสองนาที
อ่าโมทนาสาธุนะครับ
เหรอ
ขอให้ชมโบสถ์ดูรอบๆเลยครับ
เออถ้าหลวงพ่อเข้ากุฏิหลวงพี่เข้ากุฏิ นาทีเดียวก็ขอไม่ได้แล้ว
นะครับ
เชิญนะครับ
ด้านบนเป็นไม้สักหมดเลยนะ
จ้ะ ประจำประตูนะครับหมอ
เป็นประเพณีปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเมืองใหม่นะครับ
เดี๋ยวหลวงพี่หลวงพ่อเข้ากุฏิแล้วก็ นาทีเดียวก็ขอไม่ได้แล้วล่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่ฉะนั้นจะได้ลังเลเจ้าค่ะ จ้ะ บอกเป็นเจ้าภาพบวชหน้าปู่นะครับ จากโมทนาสาธุครับ
สองร้อยบาทโอเพียง
น่ารีบถวายซะเลย
จับมือจาน
อย่าให้พลาดโอกาสเนาะ อย่าได้มัวอึดอาดจะพลาดโอกาสจะไปนางโสกา
นะครับ เดี๋ยวให้มุมความยาวนะครับ
เออไปนางอยู่ที่โบสถ์วัดใหม่
ครับพระพักครับผม
เนาะ เออ
จะดูช้าๆนะครับ
ไม่ได้ทำบุญแค่ไม่บาทดูแต่บุญคนอื่นเขาทำ
ชมบรรยากาศภายในโบสถ์วัดเมืองใหม่นะครับ
แต่บุญเจ้าของไม่ได้ทำเลย นี่ มันจะเสียกันพี่น้อง
อลังการสวยงามมากครับ
มิฉะนั้นจะได้ช้า
อันนี้เป็นลูกนิมิตลูกที่เก้าครับผม
อย่าได้โอทีพี่น้องจ๋า
จะอยู่กลางโบสถ์นะ
แวะอิติปิโสมาแวะ
อ่า
แวะเป็นเจ้าภาพก็คนละทุนละทุน
อนุโมทนาสาธุกับพร้อมผมไปได้เลยนะครับผม อธิษฐานได้เลยนะครับผม
นะ เออแวะมาเป็นเจ้าภาพกันซะก่อน แต่ว่าแต่ร้อยก็โมทนาบุญได้ค่ะ
ให้ดูอักขระดูลายโบสถ์นะ
โมทนาบุญด้วยกันเนาะ จากให้ร้อยเดียวจ้ะ โมทนาสาธุครับ โมทนาสาธุครั
อันนี้ก็พาออกจากโบสถ์นะครับผม
บ
แล้วเราคนที่เลยนี่เรา
พุทธัง
ก็จะ
สารนัง
ทำพิธีการต่างๆของชีวิต
เป็นเป็นโบสถ์ที่ น่าจะเป็นสายธรรมยุทธ์เปล่าครับที่ผมน่าจะทราบอยู่
พิธีนะตรงนี้
อันนี้ด้านหน้าโบสถ์นะ
นะ
สารนัง
เออเขียนที่ฝาโลงนี่แหละเป็นทันทีเลย นะวางที่ฝาโลงเขียนได้เลย แล้วก็ใส่โลงตรงนี้ไว้
ดูด้านหน้าโบสถ์ได้กว้างๆครับ
ในโลงไม่มีศพไม่ต้องกลัว ครับ
อันนี้บริเวณนอกโบสถ์นะครับผมจะ ฉายมุมกว้างๆให้ดูว่า งานมันรูปแบบงานเป็นแบบไหนนะครับถ้ามาทำบุญก็ อยู่เส้นพญาสัจจานะครับเส้นในติดริมทะเลเลยครับวัดเมืองใหม่นะหรือว่าเปิด จี พี เอส ก็ได้ครับเขียนว่าวัดเมืองใหม่ตำบลเสม็ดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ มาปิดทองทำบุญนะฮะแต่ที่วัดจะไม่มีมหรสพนะครับเพราะว่ายังเป็นช่วงของโควิดนะมีเพียงแค่ขายของเล็กน้อยที่วัดอนุญาต
มาจากเมืองใหม่
นะครับ บรรยากาศงานวัดอาจจะยัง
ก็เป็นจำนวนมากหรือน้อยหรือพระ
ยังไม่สมบูรณ์ ไม่มีมหรสพสมโภชนะครับ
เอ่อ ไปซื้อของเขาเนี่ย
นี่ฮะ
บาทเงินบาทเดียวเนี่ย
ถือว่าโบสถ์สวยมากนะครับระยะไกลเห็น
เงินเนี่ยเขา หลายนะ
หลังไม่ใหญ่ครับหลังน่าจะประมาณ
ครับ เนี่ยว่าค่าของเงินบาทหนึ่งบาทมันน้อย
ตึก ตึกหกชั้น จากจั่วจั่วบนลงมาข้างล่างนะฮะ
น้อย หลายเหรียญหลายบาทก็
เอ่อรอบโบสถ์เป็นพื้นสีขาวหมดเลยครับเป็นลายกระหนก
เป็นแสนเป็นแสนเป็น
ผมก็ไม่เรียกไม่ถูกว่าจะเป็นลายกระหนกแบบไหน นะฮะจะให้ดูลักษณะของโบสถ์ นะครับ เป็นมุมกว้างนะครับให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม อันนี้ก็ด้านซ้ายจะเป็นสวนสนุกที่เขยลาวมาตั้งอยู่นะ ช่วงนี้ไม่ได้อัด อัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมเลย <laughs> ลงได้หน่อยเดียวครับผม ก็เลยถือโอกาสมารีวิวงานวัด นะครับ นะฮะ ของ ของเขยลาวอยู่ข้างในนู้นนะฮะ สิงช้าสวรรค์ครับ ไข่หมึกทอด ไข่หมึกทอดไม่มีแป้งนะครับ นะฮะ ของขายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ อันนี้เกมตักปลาตักได้เท่าไหร่เอาไปเลยครับ
อ้าวเหรอ
นะฮะ
เออน่ารัก แม่ได้แล้วแม่ ร้อยหนึ่งได้เยอะแล้ว มาเราได้แล้ว
ต่อไปเหรอเราก็จะไปชมบ้านผีสิงนะฮะ อันนี้รถไฟสาย สายไหนเนาะชลบุรีหัวลำโพงแล้วกันเนาะ <laughs> ตอนนี้ดึกแล้วครับประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้ว นะบ้านผีสิงครับ อันนี้เปรตเปรตวัดสุทัศน์หรือเปล่า อ่านะครับ อันนี้มาหมุนอันนี้คืองานวัดแบบไทยๆนะครับปกติมันจะอลังการมากก็ดีแต่ว่า ด้วยที่ว่าโควิดนะเขาบังคับไม่ให้ลง อันนี้ก็สนามทดสอบฝีมือยิงปืนลมครับบีบีกันนะ ส่วนนั้นก็บานสิบหมื่นสกิด <laughs> เอ่อขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมฝากกดซับตะไคร้กดติดตามช่องเขยลาวช่องเขยลาวด้วยนะครับ เขยลาวไรเดอร์ขอบคุณมากครับ